โครงการคนละครึ่งเฟสสามกับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ อันไหนคุ้มกว่ากัน คนละครึ่งเฟสสามได้เงินช่วยสูงสุด สามพัน บาท ยิ่งใช้ยิ่งได้ได้เงินช่วยสูงสุด เจ็ดพัน บาท แต่มีกฎกติกาและหลักเกณฑ์ที่แตกต่างกันครับ คนละครึ่งเฟสสามเนี่ย การจะได้รับเงินสิทธิ์สูงสุด สามพัน บาทก็คือท่านต้องใช้จ่ายเงินก็คือเติมเงินของตัวเองไป สามพัน บาท ก็จะได้รับสิทธิ์อีก สามพัน บาท อันนี้ผมสรุปเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ก็คือซื้อของ หกพัน ก็จ่ายเพียง สามพัน บาทนะครับ ก็ทยอยซื้อแต่ละวันนั้น เอ่อ ใช้จ่ายได้สูงสุดก็คือซื้อของ สามร้อย และได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจ่ายครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย ได้สูงสุดคนละ เจ็ดพัน บาทก็จริง แต่ว่าถ้าท่านจะได้ เจ็ดพัน บาทนั้น ท่านต้องใช้จ่ายถึง หกหมื่น บาทขึ้นไป คือเขาจะให้เงินคืนเนี่ยตามยอดของ เอ่อ ยอดเงินที่ท่านใช้จ่ายไป ก็ยิ่งใช้จ่ายมากก็จะได้รับเงินคืนกลับมามาก ซึ่งเงินคืนที่กลับมาก็จะคืนกลับมาเป็นวงเงินในแอปเป๋าตังท่านก็นำวงเงินในส่วนนี้เนี่ยไปใช้จ่ายอีกต่อหนึ่งกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ไม่ได้เงินคืนเป็นเงินสดนะครับ คนละครึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็ได้ลดราคาจากวงเงินที่เราใช้จ่ายไปนะครับ ซึ่งหนึ่งคนเลือกได้หนึ่งสิทธิ์ ท่านที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามไปแล้วเกิดอยากเปลี่ยนใจมาใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้ ก็ยังมีโอกาสนะครับ เปลี่ยนใจมาลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้ทางแอปเป๋าตังนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ แต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ละคนนั้นเปลี่ยนใจได้หนึ่งครั้งเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอ่อวิเคราะห์ดูว่าเอ่อเราควรจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามหรือยิ่งใช้ยิ่งได้ อันไหนคุ้มกว่ากันครับ